สวัสดีครับผมยอดครับมือกลองครับวงสยามย่ำเก้าครับ สองปีที่ผ่านมาช่วงช่วงประมาณสักสามเดือนแรกก็นอนเก็บกินเงินเก่าครับพี่แล้วก็
อืม
หลังจากนั้นก็ดูท่าทางแล้วน่าจะยาว ก็ออกไปสมัคร food delivery พี่เป็น
อืม
เป็นไรเดอร์ขับ
แกร็บเป็นแกร็บ
Grab ขับ Grab บางทีขับ Grab มั่งรับส่ง ส่งเอกสารหรือเอ้ยไม่ใช่เอกสารรับส่งแบบว่าพวกพวกกันเนี่ยที่ทำอาหารมีมีอยู่ร้านร้านดังนะร้านร้านพ่อบ้านพ่อบ้านแม่
อืมอืม อ๋อ
รู้จักไหมบ้านพ่อบ้านแม่ทำอาหารน่ะ
อ๋อแม่โอเคโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปให้
ไส้อั่วอ่ะไส้อั่วก็ทำมาก็หยุดไปพักหนึ่งเพราะว่า ไม่ไหวแล้วก็ไป
เออ
จังหวะได้ได้เงินมาก้อนหนึ่งพอดีครับเงินเก็บก้อนสุดท้ายผมก็เลยเอาไป ออกรถฟู้ดทรัคเออมาขายก๋วยเตี๋ยว แต่ทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่
อืม จ้ะ
สี่เดือนแล้วห้าเดือนห้าเดือนแล้วห้าเดือนแล้วที่ที่ขายขายก๋วยเตี๋ยวบนรถฟู้ดทรัคก็
อืม ครับผม
บอกรัฐบาลว่าขอลดหมูหน่อยนึงหมูขึ้นโอ้โหโลสองร้อยแล้วตอนนี้นะครับ
อืม แต่ก็ดีตอนหลังมามาขายหมูด้วยใช่ไหมตอนแรกเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก็ ขายหมูขายหมูตอนแรกขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่จะเปลี่ยนขายหมูแล้วตอนนี้หมูหมูแพงกว่าเนื้อแล้วครับ
อืมครับ ครับ อืมครับครับครับ
ครับผม ก็ขอให้อุดหนุนครัวไบโพล่าแล้วก็รักวงสยามย่ำเก้ามากๆครับผม
อืม โอเคโอเคขอบคุณครับสุดท้ายโปรเฮล่าเปิดที่ไหนยังไงบ้าง
ครับ ตอนนี้เปิดอยู่ตลาดชัยอาทิตย์ครับผมหยุดทุกวันศุกร์ครับเปิดสี่โมงเย็นถึงประมาณห้าทุ่มครับ
อืม อืมโอเคโอเคขอบคุณครับ
ครับ เรียนเชิญครับผม
โอเค